นี่แหละครับที่เราตามหานะเซ็กซี่นะหุ่นเซ็กซี่มากเลยนะเนี่ย
ผู้หญิงตัวเล็ก
นี่ตัวเล
ตัวเล็กอุ้ม็ง่าย
กอุ้มง่ายนะครับอุ้มกลับบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะ
เอ้ย
ใช่แล้ว
ครับผม
เอาไอ้
สวัส
เอากีดิกีดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกะทิคุณกะทิ
อ่าวิ่ง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Take Me Please
Take me please ค่ะ สวัสดีค่ะ
มึง อวดใครเนี่ยไอ้นรก
โอ้ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับโอ้สุดยอดเลยครับมา เป็นรายการของเราครับที่จะค้นหาคู่เดทที่พร้อมจะเป็นเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อน ในอุดมคติของเรานั้นคือคำว่าเป็นเพื่อนหรือมากกว่าเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่าแฟนนะครับแต่เราจะใช้คำว่าเพื่อน เรามาดูซิว่าคนในประเทศนี้ จะได้เพื่อน
เป็นโซนอาเปล่า
กลับไปกี่คน
กะเพราไข่เยี่ยวม้า
โอเคครับมาพูดคุยก่อนครับผมแนะนำตัวพิธีกรก่อนนะครับผมว่าชื่อใช่อะไรกันบ้างครับสวัสดีครับทุกท่านครับผมชื่อนันน็อกนะครับผมเป็นพิธีกร
กะเพราไข่เยี่ยวม้า ไอ้บอยเคย
ฮะ
ในประจำวันนี้นะครับผม
กะเพราเยี่ยวม้าปะเคยกะเพราไข่เยี่ยวม้าปะ
อยู่คู่กับคุณอะไรครับผมแนะนำตัว
เคยอยู่เคยอยู่
ส่วนดิฉันนะคะกะละมังค่ะ
อ๋อกระมัง
คุณกะละมังนะครับผมแล้วก็
ผมครับเอายังเหรอ
คุณกะละมังแล้วก็ผมนันน็อกครับเป็นพิธีกรประจำรายการในวันนี้นะครับมาเราก่อนที่จะไป ดูตัวหนุ่มโสดหรือสาวโสดของเรานั้นเราต้องมาทำความรู้จักกับ สาวโสดที่เข้ามาร่วมกับรายการของเราทั้ง15ท่านกันก่อนเรามาดูซิว่าใครเป็นใครกันบ้างและชื่อแซ่อะไรกันบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากทางด้านขวามือหรือซ้ายมือดีครับคุณกะละมัง
เออ วิบอยู่วิบอยู่พร้อมกัน
ขวามือก่อนก็ได้ค่ะใกล้
ขวามือ
พร้อมกันนั่นแหละ
ดิฉันค่ะ
ครับไปเลยครับไปเลยครับมาทำความรู้จักกับคุณขวามือกันดีกว่านะครับผม
สวัสดีค่ะ คุณผู้หญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิด shouting เลยนะคะ ตะโกนเลยนะคะ ขอทราบชื่อก่อนค่ะ อันดับแรกชื่ออะไรคะ
ชื่อหลินหลินค่ะ
แนะนำตัวหน่อยอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุ17ค่ะ
อายุ17โอ้โหเชี่ยของจริงนะฮะขอถามคำถามก่อนเลยนิดนึงว่า
ไอ้จุกมึงเหงาเหรอ
คุณลินลินครับคุณลินลินได้คาดหวังคนหลังม่านเนี่ยไว้ประมาณไหนฮะหนุ่มโสดของเราเนี่ยในรายการนี้
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้คาดหวังเลยแล้วได้เล็งใครไว้ไหมในประเทศนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วยโอ้โหแล้วแบบมารายการนี้คิดว่าจะได้เฟื่อนกลับไปไหม
ไอ้บอยคงจะช็อกอะ
แน่นอนค่ะ
แน่นอนต้องได้กลับแน่นอนถูกต้องไหม
ต้องเป็นเพื่อนแน่นอนค่ะ
ต้องเป็นเพื่อนแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปรอลุ้นอีกทีนะโอเคครับขอบคุณมากครับคนแรกครับผม
โอเคค่ะ
เอ้าไม่ชอบเหรอ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านที่สองนะคะชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อบัดดี้ครับ
โอ้ยคุณบัดดี้อายุเท่าไหร่ฮะสูงเท่าไหร่เนี่ย
อายุ21ครับ
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้โหทำไมดูตัวแบบ กระทัดรัดตัวเล็กกระทัดรัดจัง
สูง160ค่ะ
สูง160นะครับผม
ใช่ค่ะ
ก่อนอื่นเลยได้คาดหวังไว้ไหมกับผู้ชายหลังม่านคิดว่าต้องหล่อไหมมีสเปคไหม
ก็น่าจะหน้าตาดีระดับหนึ่งแล้วมั้งคะ
หัวชมพูด้วยไหมครับหัวชมพูไหม
อะไรมาถึงหัว
หมายถึงหัวอะไร
แล้วแบบได้ก่อนมาสมัครเนี่ยได้เล็งๆผู้ชายคนไหนไว้ไหม มีไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
ผู้ชายในสเปคที่ชอบในเมืองเลยเหรอ
เดี๋ยวบอกเขานะประจุกอ่ะ
แบบว่าก็ ขี้เก๊กนิดนึงอะค่ะ
เอาเขาชอบขี้เก๊กขี้เก๊กหน่อยๆใช่ไหมโอ้ยก็ขอให้ผู้ชายหลังม่านนั้นเป็นคนที่คุณคาดหวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอ้ขอบคุณมากครับคุณบันนี่ครับผม บัดดี้
บัดดี้ค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับคนต่อไป
พูดไปครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อผักบุ้งค่ะ
โอ้คุณผักบุ้งคุณผักบุ้งอายุเท่าไหร่ครับผม
อายุ15ค่ะ
15โอ้โห15เพิ่งเรียนจบม.3 เพิ่งอยู่ม.3 บาดๆเลยนะครับมาเขามาร่วมรายการนี้แล้วนะฮะมาโอ้โห แป๊บนึงนะฮะขอทราบเลยสูงเท่าไหร่หนูสูงเท่าไหร่ลูก
สูง 155
สูง155นะฮะแล้วหนูคิดยังไงเข้ามาร่วมรายการนี้ฮะ
หนูอยากมีเพื่อนค่ะ
หนูอยากมีเพื่อนหรือเปล่าไม่ใช่เพื่อน มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนแต่เป็นเพื่อน ฮะ
เป็นเพื่อน
อะเอออะเออเออ
น่าจะเขินแน่ๆเลยค่ะ
น่าจะเขินกับรายการนิดนึงนะฮะผมแล้วถามก่อนว่า มีหนุ่มๆคนไหนได้เล็งไว้ไหมก่อนมารายการนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยด้วย อ่ะแล้วคาดหวังไว้ไหมว่าผู้ชายหลังม่านเนี่ยต้องเป็นคนยังไงต้องมีสเปคไหมตายตัวไหม
ไม่มีตายตัวครับ
ไม่มีตายตัวด้วย
ใช่
โอ้แสดงว่าแบบใครก็ได้อะถ้าโดนใจก็คือใช่เลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับประมาณนี้นะขอให้โชคดีนะครับผม ไปครับคนต่อไปได้เลยฮะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อส้มส้มค่ะ
โอ้โหเสียงมาเสียงนี้ใครๆก็จำได้คุณส้มอายุเท่าไหร่ครับแนะนำตัวหน่อย
อายุ15เท่าผักบุ้งค่ะ
รายการนี้แม่ต้องเรียกเจ้าหน้าที่ครับตำรวจอะไรหรือเตรียมขึ้นศาลไปเลยก็ได้นะครับผมคดีพรากผู้เยาว์นะต้องมีนะแม่รายการนี้นิยมเหลือเกินนะเด็กอายุต่ำกว่า18เนี่ยแม่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคุณส้มสูงร้อยเท่าไหร่หนูลูก
อยู่155ค่ะ
155เท่ากับผักบุ้งเลยโอ้โหเป็นแฝดกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าบอกว่าร้อยกว่าทำไงวะ
ฮะ
เป็นแฝดกันหรือเปล่าครับเนี่ยอ๋อไม่ได้
ไม่เป็นแฝดเป็นมินเนี่ยน
อ๋อเป็นมินเนี่ยนนะฮะอ่ะ
เออ
น้องส้มๆน้องคาดหวังอะไรไว้กับคนหลังม่านประมาณไหนฮะคาดหวังไว้ไหม
หนูไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าป้าเขาบังคับให้หนูมา
เอาคูณตอนนี้โดนบังคับมาเหรอครับโอ้โหเราบังคับเพื่อหวังเงินค่าร่วมไอ้นี่หรือเปล่ารายการหรือเปล่า
เนี่ย ใช่
บอกไปลูกใครก็ได้
เปล่า
เปล่านะ
หนูไม่ได้หวังงานไม่
อ่ะอ่ะอ่ะโอเคและงั้นน้องส้มๆเนี่ยหนูได้เล็งมีผู้ชายที่แบบชอบอยู่ไหมในประเทศนี้ มีไหม
บอกไปบอกไปบอกไป
มี ครับมี
อ๋อ
มี
อ๋ออ๋อ
และ
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
คิดไว้ในใจไหมว่าเขาต้องอยู่หลังม่านแน่ๆเลยมีไหม ได้คิดไว้ไหม
คิดว่า
เออ
บอกอยู่หน้าม่านนี่ฮาเลยนะ
เออ
ไม่น่าครับไม่น่า
โอ้ก็ไม่น่านะไม่น่านะโอเคโอเคเราก็คิดเราก็หวังว่า ขออวยพรให้คนที่หนูชอบเนี่ยอยู่หลังม่านและพร้อมที่จะออกมานะเป็นหนุ่มโสดของเราคนแรกนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับครับผม
ครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อดอลล่าค่ะ
โอ้คุณดอลล่าคุณดอลล่าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
24ค่ะ
โอ้โหรอดแล้วรอดแล้ว
โอ้โห 24นี่นะครับมาแบบผู้ใหญ่กันบ้างขึ้นใหญ่วัยรุ่นสักนิดนึงอ่ะดอลล่าสูงเท่าไหร่ฮะคุณดอลล่า
เออ
มีสัดส่วนไหม
169ค่ะ
อืม
สัดส่วนแบบ
อืมอืม
36
ฮันแน่
26 25อะไรเงี้ยมีไหม
32 25 36ค่ะ
โอ้โหเน้นช่วงล่าง
โหโล เฮ้ยเฮ้ยได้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 
ก็เรียกว่าเน้นช่วงล่างแม่
นะ นา
พิธีกรอยากรู้เองมากกว่าเปล่าอันเนี้ย
นาฬิกาทรายอะเปล่า
แม่
อืมอืม
เน้นสมรรถภาพการเคลื่อนไหวแม่สุดยอดจริงๆนะฮะอ่ะขอถามนิดนึงว่าคุณดอลล่าครับคุณดอลล่าได้
อืม
คาดหวังไว้ไหมว่าผู้ชายหลังม่านหนุ่มโสดของเราเนี่ยจะหล่อจะต้องหล่อต้องมีสเปคไหม
ก็น่าจะหล่อนะคะ
มันก็น่าจะหล่อนะฮะโอ้โหแล้วก็แล้วคุณดอลล่าตัวคุณดอลล่าเองเนี่ยมีเล็งไว้ไหมผู้ชายในประเทศนี้
ใช่ ก็มีค่ะ
มีครับแล้วคิดว่าเขาจะมาไหมหลังม่านเนี่ยคิดว่าไหม
ก็ถ้ามาก็ดีค่ะ
ถ้ามาก็ดีเลยนะจะเปิดไฟไว้รอจนถึงให้เขาเลือกเลยถูกต้องไหมฮะ
กอดอกแล้วพี่โนกอดอกแล้ว
ค่ะแต่ว่าถ้าเหลือน้อยก็หนูก็จะปิดไฟหนีก่อน
เอา <laughs> ทำไมอะทำไมเพราะอะไร
หนูไม่เอาหนูไม่อยากโดนปิดไฟอ่ะ
อ๋อไม่อยากโดนปิดไฟไม่อยากเป็นตัวถูกเลือกของใครอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
หนูตื่นหรือยังดีก่ว่าตอนเนี้ย
โอเคโอเคโอเคครับก็ขอให้หนุ่มโสดที่ออกมาตรงสเปคกับคุณดอลล่าร์ละกันนะครับผม โอเคไป
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จำไม่ถูกจำไม่หมดช่วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
จำไว้ด้วยนะ
ไข่ตุ๋นค่ะ
อุ้ยคุณไข่ตุ๋นโอ้โหมาในชุดที่แบบว่าแม่เว้าหลังมาเลยนะครับ เนี่ย เป็นชุดแนวออกแนวคุณหนูคุณหนูเลยนะครับ เนี่ยอ่ะ คุณไข่ตุ๋นครับคุณไข่ตุ๋นอายุเท่าไหร่ฮะ
25ค่ะ
25อุ้ยพอๆคุณดอลลาร์เลย แล้วส่วนสูงเท่าไหร่ครับทำไมดูสูงจังเนี่ยฮะ
165ค่ะ แต่ว่าใส่ส้นสูง
อ๋อใส่ส้นสูงแล้ว15ใส่ส้นสูงนะฮะอ่ะ มาตรงสัดส่วนแล้วกัน ตอนนี้คุณสัดส่วนเท่าไหร่ยังไงบ้างฮะช่วยแนะนำหน่อยเผื่อหนุ่มโสดเขาได้ยินนะฮะ
36 27 36ค่ะ
โอ้โห36 27 36แหมบอกเลยมาตรฐานชายไทยแหมสเปคมาตรฐานชายไทยเลยนะครับ
ถือกระดาษ
เป็นสเปคนะครับเป็นสเปคแหมโอ้โห
โอเค
ถือว่าแบบผ่านเลยนะครับทุกเกณฑ์เลยนะครับเนี่ยอ่ะมีคาดหวังไว้ไหมว่าผู้ชายที่อยู่หลังม่านหนุ่มโสดของเราเนี่ยจะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะฮะคุณไข่ตุ๋น
ก็คาดหวังนิดนึงค่ะ
คาดหวังนิดนึงนะฮะแล้ว
ใช่
แล้วตัวคุณไข่ตุ๋นเองเนี่ยมีไหมเล็งๆใครไว้ในประเทศนี้
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีคนที่ชอบเลยเหรอ
เคยมีค่ะ แต่ไม่มีแล้ว
เคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ใช่
น่าเสียดายแล้วถ้า
เรื่องที่เราไปนอน
ไอคนที่เคยมีเนี่ย เดินออกมาเนี่ยทำไง
เขาเดินออกไปค่ะ
เอาก็ให้เขาเดินออกไปเลยใช่ไหมเขาเดินออกมาแล้วก็ให้มันออกไปเลยใช่ไหม
คนหมดใจรักไว้ก็ไม่อยู่ว่าเปล่า
อ๋อประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเคครับเราก็ขออวยพรแล้วกัน ขอให้โดนใจคุณนะคุณไข่ตุ๋นนะฮะสู้ๆนะฮะ
ขอบคุณ
ใจให้นะ
ครับ
โอเคครับไปคนต่อไปนะโอ้โหคนนี้ครับแหมโดดเด่นเลยฮะ คุณหน้าคุณตานะคุณกะละแมเอ้ยกะละมัง
นั่น คุ้นสิคะเป็นคนสวยของเมืองด้วยค่ะ
โอ้ยช่วยแนะนำตัวหน่อยฮะแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อลูกชุบค่ะ
ลูกชุบคุณลูกชุบอยู่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
อายุ24ค่ะ
24แหม ส่วนสูงเท่าไหร่ครับสูงเท่าไหร่ครับ
สูง168
โอ้ยโกหกโกหกด้วย
ใช่ใช่ใช่
โกหกหุ่นนางแบบเลยค่ะหุ่นนางแบบค่ะ
หุ่นนางแบบเลยนะครับเนี่ย
39อ่ะ
บอกสัดส่วนหน่อยสัดส่วนไปหน่อยปะ
เดี๋ยวรอให้คนหลังบ้านมาวัดให้ได้ไหมคะ
โอ้โห
ยาฮูเอาเป็นความลับแล้วกัน ไว้ว่าถ้าคนหลังบ้านเลือกคุณเนี่ยคุณจะให้เขาวัดแน่นอนใช่ไหม
36อ่ะ
ไม่ต้องเลือกก็วัดได้ค่ะ
โอ้โหไม่ต้องเลือกก็วัดได้มีบอกคร่าวๆไหมว่าอะไรบ้าง
อะไรอะคะ
สัดส่วนนะครับสัดส่วนอะ
ก็เดี๋ยวรอให้เขามาวัดไงคุณ
ก็เดี๋ยวรอให้เขามาวัดนะฮะโอ้โห
ดูด้วยตาดูไม่ออกเหรอ
นั่นคนหรือก้านกล้วยครับน่ะโอ้โห40 40 40มา โทษทีนะฮะอ่ะแล้วมีคุณ ลูกชุบเนี่ยได้คาดหวังไว้ไหมว่าคนหลังม่านเนี่ยต้องเป็นคนในสเปคคุณอะ
คิดว่าไม่ได้คาดหวังค่ะ เพราะว่าคนในสเปคชุบมีแค่คนเดียว
โอ้โห มีแค่คนเดียว
พอจะกระซิบได้ไหมคะ
โอ้โห แล้วถ้าคน และแสดงถ้าคนคนนั้นมาอยู่หลังม่านเนี่ย ฮะ คุณสู้สุดใจเลยปะคุณจะเปิดไฟไว้รอคนสุดท้ายเลยปะ
คนคนนั้นไม่มีทางมาอยู่หลังม่านค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เขาเป็นของคนอื่นไม่ได้นอกจากชุบ
โอ้โห ก็คือไม่มีทางที่จะมา แล้วคุณมารายการนี้ทำไมครับเนี่ย ฮะ
ก็
คุณมาเพื่ออะไรอ่ะ
ว่าง
ก็ว่าง
ว่าง
ก็ว่างอ๋อก็เลยมาร่วมรายการนี้นะครับผมอ่ะเราก็เอาใจช่วยอะขอให้คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ของคุณเป็นคนที่สองแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะไปคนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าจำไม่ผิดคนนี้ชื่อ คุณเอวาหรือเปล่าเอ่ย
เอวานะคะ
เอาเลย
เหมือนมีกองเชียร์มาด้วยนะครับคุณเอวาเนี่ย เชียร์นะคุณเอวาอายุเท่าไหร่ครับผม
จะเอา
21ค่ะ
21โอ้โหเด็กมหาลัย
จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
เด็กมหาลัย
ใช่แล้ว
สูงเท่าไหร่ครับสูงเท่าไหร่
มหาลัย มอตูอัปเปา
เดี๋ยว เดี๋ยวหยุด
สูงเท่าไหร่ฮะ
อายุ 20
สูงสูง
21 นะคะอ๋อสูง160ค่ะ
สูง160ตัวเล็กกระทัดรัดละกัน
ใช่
สัดส่วนบอกสัดส่วนหน่อย
สัดส่วนเดี๋ยวค่อยไปบอกกับเขาสองคนได้ไหมคะ
โอ้ย
ลูกเวงลูกเวง
ไม่ยอมให้เรา พวกผู้ชมนี่รู้ด้วยนะเขารอจดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อ่ะคุณเอวาครับ
ทำไมหน้าตาลูกกับมึงไม่เหมือนกันเลยวะ
คนหลังเวทีเนี่ยจะเป็นคนที่ตรงใจคุณนะฮะ
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังดีกว่าค่ะ
ก็ไม่ได้มีสเปคอะไรใช่ไหม
ก็ถ้าคุยกันรู้เรื่องก็ มันโอเคหมดแล้วค่ะไม่มีสเปคค่ะ
โอเคนะครับให้คุยกันรู้เรื่องก็โอเคหมดแล้วก็แบบได้มีใครเล็งๆไว้ไหมในประเทศนี้
ไม่มีนะคะ
ไม่มีด้วย
ใช่
ก็ใครก็ได้ถ้าออกมาถ้าคิดว่าคุยตรงกัน
ใช่
สเปค
ถ้าแบบว่าความชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้คุยกันต่อค่ะ
โอเคครับโอเคเราก็ขออวยพรให้เจอคนนั้นเร็วๆนะครับผม
ขอบคุณครับ
ไปต่อครับคนต่อไปครับผม
ไปดิไอจุกไปดิจุก
สาวโสดคนนี้ของเรา
สวัสดีค่ะ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
ขอลายเซ็นพิธีกรหน่อยครับ
เพื่ออะไรครับเนี่ยเป็นพิธีกรอยู่นะครับลงไปด้วยนะครับเปรตทั้งหลาย
เซ็นให้หน่อยครับเซ็นให้หน่อย
ถอยด้วยก่อนนะครับแม่
รบกวนกองเชียร์ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ
ชอบมากใกล้เกินไปอ่ะ
ตามมานานแล้วติดตามมานานแล้วตั้งแต่รายการ Take Me pls อ่ะ
สาวโสดของเราคนนี้ชื่อแซ่อะไรบ้างแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะชื่อชาลอนค่ะ
โอ้คุณชาลอน รู้จักกันไปอย่างดีนะฮะมีดีกรีเป็น ผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด ประเพณีนางงามนะวันลอยกระทงนะครับผมนางงามนพมาศของเรานะอันดับหนึ่งนะครับเนี่ยเอาทำไมวันนี้มาร่วมรายการนี้ครับเนี่ย
โสดก็ต้องมาได้สิ ถ้าโสดก็ต้องมาได้สิคะ
คือตอนนี้หัวใจยังว่างถูกไหมฮะคุณชาลอน
ว่างค่ะ
อยากจะมีคนจับจองมากๆในรายการนี้เลยใช่ไหมฮะ
ว่างมากเลยค่ะ
โอ้โหอายุเท่าไหร่ครับตอนอายุ
26ค่ะ
26สูงเท่าไหร่ฮะ
สูง170ค่ะ
สูง170โอ้โหถือว่าสูงที่สุดในบรรดาสาวโสดที่ผ่านมาเลยนะครับเนี่ย แล้วถามหน่อยว่าสัดส่วนเท่าไหร่บ้าง
ไม่บอกค่ะความลับค่ะ
โอ้โหไม่บอกความลับด้วย โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะ
จุกได้ครับเคยได้คำนี้ว่าปีใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่
แล้ว คุณชาลอนเนี่ยได้คาดหวังไว้ไหมว่าผู้ชายที่อยู่หลังม่านเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่คุณชาลอนใฝ่หามานาน
เขาให้เขาอะ สมเพศ
ไม่ได้คาดหวังไว้ค่ะ
ไม่ได้คาดหวังไว้เลยใช่ไหมแล้วคุณชาลอนมีเล็งๆใครไว้ในเมืองไหมแบบชอบไว้อยู่แล้วอ่ะ
เคยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีละตอนนี้ไม่มีเล็งแล้วค่ะ
แอบหวังไว้ไหมว่าเขาอาจจะอยู่หลังม่านก็ได้อ่ะ
ไม่หวังค่ะ
ไม่หวังด้วยนะครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคเราก็ขออวยพรให้คุณชาลอนได้ประสบความสำเร็จในความรักแล้วกันนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับไปคนต่อไปเฮ้ยโอ้คนนี้หน่วยงานของเราก็มานะครับเนี่ยคุณกฐินเอ้ยคุณกระมังนะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อชื่อหมอนะครับแม่ยังไม่ คุณอยู่ไหมครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น็อกคาวอลไปแล้วมั้งครับโอ้เสิร์ทำงานหนักโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราติดต่อเขาไปก่อนนะเดี๋ยวเราข้ามคนต่อไปก่อนเลยนะครับไปครับคุณกระมังฮะข้ามคนต่อไปเลยฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะสวัสดี
ดีแล้วไปดิ
ชื่อดาวเหนือค่ะ
โอ้คุณดาวเหนือ
เฮ้ยบอยไม่กรี๊ดเลยเพื่อน
พี่บอยกรี๊ดหน่อยพี่บอยกรี๊ดหน่อย
พอดีเขาบอกว่าถ้าร่วมรายการจะได้50,000นะคะ
อ๋อก็เลยต้องรีบมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนแรกว่าจะมาดูเฉยๆอะค่ะ
จะมาดูเฉยๆขอมาร่วมหน่อยละกัน
ใช่ค่ะใช่
แล้วอายุเท่าไหร่
เป็นไรอ่ะ
23ค่ะ
23เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆเลยสูงเท่าไหร่ฮะสูง
163
163มีสัดส่วนไหมบอกสัดส่วนเราได้ไหม
ไม่บอกดีกว่าค่ะให้เขา
ถ้า
ได้แล้วก็
เช็คแล้วอ่ะ
ต้องค้นหาใช่ไหมครับต้องค้นหาใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะให้เขาค้นหาเอง
หมายถึงว่าได้อะไรล่ะครับ
ครับผม
ได้ออกไปเดท
อ๋อได้ออกไปเดทอ่ะคุณดาวเหนือครับมีได้คาดหวังไว้ไหมว่าคนหลังม่านเนี่ยต้องหล่อแบบ perfect เลยอะแบบตรงสเปคคุณอะ
ก็ไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าได้ก็ดีค่ะ
ถ้าได้ก็ดี ถ้าตรงสเปคก็ใช่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
จะเปิดไฟสู้สุดใจเลยใช่ไหมฮะ
ใช่จะเปิดไฟร้อยเขาปิดเลยค่ะ
อะไรนะคะ
แล้วได้มีใครเล็งๆไว้ไหมแบบในเมืองเนี่ย
ไม่มีนะคะไม่
มีเลยเหรอฮะโอ้โหถ้ามีนะครับถ้าเขามาอยู่ข้างหลังม่านนี่จะ
หัวแดงๆครับเปล่า
เลยนะ
หัวแดงๆครับ
จำไม่ได้ถ้ามีก็คงจะ perfect มากค่ะแต่ช่วงนี้แบบไม่มีเลยค่ะ
หัวแดง
หัวแดงหรือเปล่าครับหัวแดงหรือเปล่า
ไม่ชอบผู้ชายหัวแดง
อ๋อไม่ชอบผู้ชายหัวสีแดงนะครับผมโอเค
ย้อมผมแป๊บ
ครับผมก็ขอเราขออวยพรให้เจอคนนั้นเร็วๆนะครับผมคุณดาวเหนือ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับแป๊บนึงครับก็เหมือนว่าเขามานะคุณหน่วยงานคนนี้
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินแล้วค่ะ
เมื่อกี้ไวแชทคอไม่ค่อยดีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงปิ่นมุกค่ะอายุ25ปีค่ะ
อุ้ยเป็นแพทย์หญิงด้วยคุณหมอปิ่นทำไมคุณหมอปิ่น
เป็นโรคหัวใจครับ
มารายการนี้ครับเนี่ยโอ้โห
เป็นหมอรักษาคนมานานแล้วค่ะวันนี้อยากได้คนมารักษาหัวใจบ้างค่ะ
โอ้โห เรื่องตรงพิธีกรคนจะชอบใจ
สนใจหมาแก่บอยไหมครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
เป็นคนนั้นได้เปล่า
หลานกูหลาน
เป็นโรคไตเลยครับตอนนี้ผมรู้สึกเป็นโรคไตแล้วคุณแพทย์หญิงครับ
ไตหาหัวใจ
ไตหาหัวใจไตหาหัวใจ มาว่า
หมาแก่บอย
ครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุ25ปีค่ะ
อายุ25ปีสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สูง150ค่ะ
สูง150ถือว่าตัวเล็กมากเลยนะสัดส่วนพอบอกได้ไหม พอบอกสัดส่วนเราได้ไหม
ไว้บอกกับคนที่ใช่ดีกว่าค่ะ
งั้นบอกกับผมแล้วกัน
มีคาดหวังไว้ไหมว่าแบบคนหลังม่านนี่ต้องใช่อ่ะสำหรับเราอ่ะ
อยากให้เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า
ชอบคนแบบสัก60อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนั้นก็
เมทินีอะไรอย่างเงี้ยฮะอ๋อตกใจเราก็นึกไว้นี่ไงครับแหมอ่ะเราก็ขออวยพรละกันขอให้เจอคนที่ชอบคนที่ใช่นะครับผม
ใครชอบมึงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับปาคนต่อไปฮะอีกใกล้
เหลืออีก4ท่านสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับผมอ่ะแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ
เป็นกำนันผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอยู่ไหมฮะ
อ๋อชื่อพลอยใสค่ะ
โอ้คุณพลอยใส คุณพลอยใสนึกไงถึงรายการนี้ครับเนี่ย
อะไรนะคะ
นึกไงถึงรายการนี้ครับเนี่ย
มาหาเพื่อนค่ะ
อ๋อมาหาเพื่อนแต่เป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหม แม่เพื่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะอยากได้แค่เพื่อนพอดีนะครับพอดีว่าเหงาเหงาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณไปสาย
รายการนี้ก็หาเพื่อนเหรอวะ
23ค่ะ
23สูงเท่าไหร่
ใช่เออ
155ค่ะ
155สัดส่วนพอบอกเราได้ไหม
เอ้ย
ไม่ได้ค่ะ
โอ้โหไม่ได้ด้วยนะครับทำไมครับแขกรับเชิญเดี๋ยวนี้ถึงหวงสัดส่วนเหลือเกินนะมันเป็นยังไงกันเนี่ยอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ แต่คุณพลอยสายได้คาดหวังไว้ไหมว่า หลังม่านนี่ต้องใช่คนที่ถูกสเปคคุณแน่นอนอ่ะ
ไม่ค่ะ ไม่
ไม่นะไม่นะแล้วได้เล็งใครไว้ในเมืองนี้ไหมมีไหมคนที่คุณชอบอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีด้วยโอ้โหรู้สึกว่าเป็นคนที่ใจแข็งมากเลยนะครับเนี่ยโอเคเราขออวยพรให้คุณนั้นได้เจอคนที่มาทำลายกำแพงหัวใจที่คุณกั้นไหวแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะเสียงคุ้นมากเลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ
พวกไหนเนี่ย
ชื่อมาค่ะ
ลาโม
คุณลาโมโลมาอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยอายุเท่าไหร่
อายุ22ครับ
22
ใช่ค่ะ
อายุ 2 สูงเท่าไหร่ครับผม
อยากฟังเพลงจังเลย
ส่วนสูง 159 กิโลเมตรค่ะ
159 กิโลเมตรแหมสูงตั้งแต่เชียงใหม่ไปเชียงรายเลยนะครับเนี่ย
หยอกเขาหยอกเขา
แหมคนลือไททันครับแหมมีสัดส่วนไหมบอกสัดส่วนเราได้ไหม
ถ้าอยากรู้ก็ต้องมารอดูนะคะ
อ๋อไปวัดกัน2 ต่อ 2ใช่ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่ะมีใครได้เล็งๆไว้ไหมในเมืองเนี้ย แล้วคิดว่าเขาจะมาออกรายการเป็นหนุ่มโสดของเราอะฮะ
ไม่ได้เลงเลยค่ะ
ไม่ได้เล็งไว้เลยนะ ไม่เป็นไรนะ ขอให้คุณได้เจอคนที่คุณไม่ได้คาดฝันไว้ในรายการนี้ก็แล้วกันนะครับผมอาจจะช่วยนะฮะ
ค่ะ
ครับมาคนต่อไป
เหลือสองท่านสุดท้ายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยเล็กค่ะ
หมวยเล็กคุณหมวยหมวยหมวย
อาติเรียกดีๆ
นะครับคุณหมวยเล็กอายุเท่าไหร่
อายุ27ค่ะ
อายุ27ก็โอ้โหถือว่าเป็นรุ่นพี่ของทั้งหมดในนี้เลยนะ
รักเด็กไหมครับ รักเด็กไหม
สูงเท่าไหร่ครับสูงเท่าไหร่คุณหมวยเล็ก
สูง167ค่ะ
สูง167 117แล้วถามหน่อยว่าได้เล็งๆใครไว้ในเมืองไหมและคิดว่าเขาจะมาออกรายการเป็นหนุ่มโสดของเราไหมฮะ
ไม่ได้เล็งใครนะคะ
ไม่ได้เล็งไว้เลยเหรอ
เอ็งมาจากไหนอะเต็ก
ถามกลับนิดนึง
อะไรเนี่ย
อายุ27แล้วมีสัดส่วนไหมเขาจะบอกสัดส่วนเราได้ไหม
32 23 33 ค่ะ
โอ้โหนี่แหละครับที่เราตามหานะเซ็กซี่นะหุ่นเซ็กซี่มากเลย
ผู้หญิงตัวเล็ก
นี่ตัว
ตัวเล็กอุ้มง่าย
อุ้มง่ายนะฮะอุ้มกลับบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนะ
ใช่แล้ว
เราขอให้หนุ่มโสดนะมาอุ้มคุณกลับบ้านไปนะฮะสมหวังที่คุณคิดไว้เลยนะครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มาครับสาวโสดคนสุดท้ายของรายการเราในวันนี้ครับผมแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงแจ่มใสไปเลยนะครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
ค่ะ ชื่อแก้มใจนะคะ
แก้มใจอุ๊ยผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะครับเนี่ยอายุเท่าไหร่
โอ้ยนี่ของไอ้บอยกันเนี่ย
ชื่อน่าหยิกจังเลยครับ
อายุเท่าไหร่ฮะ
อายุ 24 ปีค่ะ
24โอ้โหกำลังเหมาะเลยนะฮะกำลังเหมาะเลยนะ อายุ24แล้วสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สูง 165 ค่ะ
165พอจะบอกสัดส่วนเราได้ไหมฮะ
อันนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับดีกว่าค่ะ
เก็บไว้เป็นความลับนะครับผมแหมแล้วได้คาดหวังไว้ไหมว่าแบบ หรือเล็งๆไว้ไหมว่าแบบในเมืองเนี่ยมีคนที่เราชอบอ่ะ
ที่ผ่านมายังไม่เจอคนที่ใช่เลยค่ะ
ไม่เจอเลยนะฮะเราก็ขออวยพรให้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้แล้วกันนะฮะในรายการนี้นะครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ครับก็แนะนำนะขอเสียงตบมือดังๆให้กับสาวโสดทั้งกี่คนนะ15คนของทั้งรายการเราหน่อยครับผมโอ้โหเสียงตบมือ
แม่สาวๆที่นี่นะคะห่วงสัดส่วนกันทุกคนเลยค่ะมีแค่ไม่กี่คนที่กล้าเปิดเผยสัดส่วน
โอ้ยสุดยอด สุดยอดแม่ท่านผู้ชมนี่ที่นี่มาจากสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ว่าเนี่ย นี่คนหรือลิงครับ
Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bury them toes, carry them close. I was never one to care about mementos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. See in the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes, all of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers, and I found my spot.